สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกคนครับ วันนี้จะชวนเพื่อนๆพี่น้องคุยกันเรื่อง ความถ่อมใจครับ เราจะถ่อมใจของเราลงมาได้ เพราะว่าเรารู้ว่าเราเองเคยผิดพลาดมาได้ ผู้อื่นก็สามารถที่จะผิดพลาดได้เช่นกัน เราเคยเผลอเลอในบางเรื่องได้ ผู้อื่นก็เผลอเลอในบางเรื่องได้ เราถึงไม่ยกตนข่มท่าน ในขณะที่ผู้อื่น อาจจะพลาดพลั้ง หรือมีความสามารถที่น้อยกว่าเราในบางเรื่อง ข้อ 2 ครับ เราเห็นว่าต่างคนต่างมีดีในตัวเองซึ่งแตกต่างกันออกไป นกสามารถจะบินบนฟ้าได้เร็ว แต่ไม่สามารถว่ายน้ำแข่งกับปลาได้ ปลาว่ายน้ำได้เร็ว แต่ก็ไม่สามารถจะบินแข่งกับนกได้ ถ้าเราต่างเห็นความสามารถจุดเด่นของตัวเรา และเราสามารถมองเห็นจุดเด่นของผู้อื่น นั่นคือเรื่องง่ายดายที่เราจะถ่อมใจไปเรียนรู้จุดเด่นของเขา ไปเรียนรู้ข้อดีและความสามารถของเขา เพราะไม่มีใครชำนาญไปสักทุกด้าน ในขณะเดียวกันก็ไม่มีใครล้มเหลวไปสักทุกด้าน แต่ละคนมีดีเป็นของตัวเอง เพื่อนๆก็มีข้อดี มีจุดแข็ง มีความสามารถ ที่เราให้การชื่นชมและยอมรับซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราถ่อมใจแบบนี้ เราจึงสามารถที่จะเรียนรู้จากจุดเด่นและข้อดีของคนอื่นได้ นอกจากนั้นความถ่อมใจที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ่อมใจเรียนรู้ว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ และเรายังพัฒนาต่อได้ นั่นจะทำให้เราสามารถก้าวหน้าและมีความสุข มีเรื่องที่น่าสนใจ มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นในชีวิต เข้ามาท้าทายให้เราเรียนรู้และก้าวไปสู่สิ่งเหล่านั้นเสมอ การที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้ต่อเนื่องนั้น ก็เพราะเราถ่อมใจ รู้ว่ายังมีอีกมากมายหลายสิ่งในโลกนี้ที่เรายังมีความรู้ความเข้าใจเพียงน้อยนิด ผมเองก็อยากจะเข้าใจเพื่อนๆมากขึ้น ถ้าเพื่อนๆใช้โอกาสส่งความเห็นความรู้สึก กลับมาที่กล่องความเห็นด้านล่าง หรือแวะเข้าไปคุยกันใน Facebook ส่วนตัวผมไกร ไกรณรงค์ หรือจะเป็นเพจใน Facebook เพื่อนหนุนใจ ก็ขอบคุณเพื่อนๆไว้ล่วงหน้า แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับ มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยกันทุกๆคนครับ สวัสดีครับ